สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ่นปันเกษตรเหมือนเดิมครับ มื้อนี้พามาเบิ่งแล้วก็อัปเดตการปลูกผักใส่กระถางครับ เนี่ยครับ วิธีทำง่ายๆ สวยงาม ดูแลง่ายครับ อันนี้ก็เหมาะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่มากนะครับเนาะ เราก็เลี้ยงใส่กระถางแบบนี้เลยนะครับ สามารถย้ายหรือยกไปหม่องใดก็ได้ครับ และอีกอันหนึ่งครับที่ผมเฮ็ดนี่ ประดับนี่ก็คือนี่ ถ้าเป็นซุ้มโค้งครับ ทั้งสวยงามแล้วก็สามารถเด็ดไปใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน ผมจะทำไว้สองซุ้มครับ ในสวนของสวนปิ่นปันเกษตรครับ อุปกรณ์ง่ายๆ ครับ เพื่อนๆ เบิ่งจากคลิปนี้แล้วก็ไปทำตามได้เลยครับ ก็หนึ่ง มีไม้ไผ่เนาะ แล้วก็สอง แล้วก็เชือกฟาง สาม ก็คือกระถางครับผม แล้วก็ผ่าไม้ไผ่แบ่งเป็นส่วนๆ จั่งซี้ครับ เอาตามที่เพื่อนๆ พี่ๆ ชอบครับ มักเป็นทรงแบบไหน เหลี่ยมหรือกลมเนาะ ก็ดัดเอาครับ แล้วก็มัดเอาง่ายๆ ครับ นี่ ง่ายๆ เลย จากข้างๆ ตัวนี้ครับ นี่สิเป็นอัญชันขาวครับ อันนี้ผมก็ได้นำการเอาเม็ดมันเนาะ มาเพาะแล้วก็ขยายลง เนี่ยครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวใส่เบิ่งมุมกว้างๆ ไกลๆ จักหน่อยครับ นี่นะครับ สามารถไปทำตามได้ครับ หรือสิทำปลูกเป็นบักแตงกวา ใส่บักเขือพวงหรืออิหยังก็ได้ครับ เป็นวิธีง่ายๆ ที่ประหยัดแล้วก็ช่วยลดต้นทุนครับ อย่างในช่องคือช่องปิ่นปันเกษตรเองก็มีพื้นที่น้อยเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดแบบนี้ครับนี่ ผมสิเฮ็ดไว้หลายไซส์ครับ หลาย มีตัวใหญ่กับตัวน้อยครับนี่ นี่สิ ส่วนตัวนี้จะเป็นซุ้มตัวน้อยเนาะ นี่ ที่ว่าจะมีขนาดย่อลง สามารถใส่เป็นไม้ดอก ใส่ไม้ดอกไม้ประดับก็ได้คือกันครับ นี่ เคล็ดลับง่ายๆ เนี่ยครับ ได้ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ เฮ็ดจากไม้ไผ่เนี่ยครับ อุปกรณ์เหลือใช้ของเราครับ แต่ช่วงนี้ผมก็ปรับเปลี่ยนหาวิธีเพื่อเสริมความสวยงามนำเนาะ นอกเหนือจากผักที่ปลูกไว้อยู่นี่นะครับ อยู่ข้างๆ ทางนี่แหละ โหระพาครับ ก็กำลังงาม แล้วก็จะมีเสริมตัวนี้มา ได้ทั้งความสวยงามแล้วก็สามารถเอาไปเก็บไปกิน ดัดแปลงประดับสวนได้ครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับการติดตามรับชมเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างเท่าใดครับ ติดงานช่วงปีใหม่ คาเฮ็ดงานอยู่ ก็พยายามหาเวลาว่างครับ มาถ่ายเบิ่ง แต่ว่ากิจกรรมในสวนผมก็เฮ็ดอยู่ซุมื้อเนาะ ทำทุกวัน แต่ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่านั้นเองครับ จั่งใดก็ฝากเพื่อนพี่ๆ ครับ ติดตาม ส่งเป็นกำลังใจครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ติดตามมาเรื่อยๆ นะครับเนาะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ พาเบิ่งพืชผักซื่อๆ ครับ มีหยังช่วงนี้ ก็จะเป็นช่วงของผักเนาะ หน้าหนาว ปลูกอิหยังก็ปลูกง่ายครับ โอเคครับ จั่งใดก็เพื่อนๆ ก็ลองเบิ่ง นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อีกหนึ่งไอเดียครับ ที่สามารถไปประยุกต์ใช้ได้ก็เลือกเฮ็ดเอานะครับเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ครับ